มาดูราคาทองคำกันบ้างดีกว่าค่ะ นักลงทุนทองคำคงจะหายใจโล่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ราคาทองคำบวกขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามทิศทางยังเป็นขาลง เพราะว่าที่ตลาดเอเชียและราคา spot ล่าสุดนั้น ยังมีการปรับตัวย่อลงนะคะ ราคา spot อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ silver อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองสาม ดอลลาร์สหรัฐค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำในบ้านเราเช้าวันนี้มีการปรับบวกขึ้นมา สองร้อย บาทนะคะ เป็นการบวกตามราคาตลาดโลกเมื่อคืนนี้ด้วยค่ะทำให้ราคาซื้อขายเป็นดังนี้นะคะ ทองคำแท่งซื้อบาทละ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ขาย สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณขายออกที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย บาทค่ะ สำหรับแนวโน้มของราคาทองคำจะเห็นได้ว่านะคะมีสัญญาณขาลงด้วยอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของ Goldman Sachs ค่ะ ที่ออกมาปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำในปีนี้นะคะ โดยระยะ หก เดือนค่ะ ก็มองว่าราคาทองคำนั้นจะวิ่งนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้นะคะทำให้คนที่มองถึงพอร์ตการลงทุนของทองคำนะคะในช่วงนี้นั้นอาจจะต้องพิจารณากลยุทธ์กันสักหน่อยค่ะ โดยเฉพาะนักลงทุนที่หลายคนมองว่าถือครองทองคำในระดับราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงการจับตาถ้อยแถลงของคุณเบนบานันเก้ซึ่งยังมีอยู่ด้วยนะคะ จะมีกลยุทธ์อย่างไรเรามาคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐคะเรามองราคาทองคำวันนี้จะยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐได้อย่างแข็งแกร่งไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องดูว่าในช่วงเช้านี้ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะหลังจากที่เมื่อวานก็มีการปรับตัวขึ้นมาแรงหลังจากการแถลงของนายเบนเบอร์นันเก้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำนะคะตอนนี้ยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ดูแนวรับนะคะว่าถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวบวกขึ้นไปแล้วก็ไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้ของวันนะคะแต่ว่าก็อยากจะแนะนำนักลงทุนว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะ rebound ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าก็ให้สังเกตที่ระดับแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญที่ดีนะเพราะว่าแนวต้านบริเวณนั้นนะคะก็มีโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมานะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวย่อลงมาได้นะแต่ว่าก็ให้ดูว่าการที่ราคาทองคำถ้าเกิดยังสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้ก็ทำให้ราคาทองคำอาจจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะชะลอตัวการปรับลงได้นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมของทองคำในระยะกลางนะคะยังถือว่าเป็นขาลงถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถกลับมายืนเหนือที่ระดับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญได้นะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนก็ซื้อขายในกรอบก่อนนะคะแล้วก็อย่างคืนนี้เองนายเบนเบอร์นันเก้ก็จะออกมาพูดอีกครั้งนะคะแต่ว่า ก็คาดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน แล้วก็ราคาทองคำน่าจะยังสามารถประคองตัวได้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาค่อนข้างมาก แล้วก็มีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ที่ประมาณการครั้งแรกออกมาด้วย ก็โอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนักลงทุนนะคะ ก็ให้ดูตามแนวรับแนวต้าน แล้วก็ให้ดูการติดตามการถ้อยแถลงของนายเบอร์นันเก้คืนนี้ให้ดีด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับแนวรับของวันนี้นะคะคลาสสิกโกให้เอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย และ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะอย่างไรก็ตามราคาทองคำสามารถพุ่งกลับไปได้นะคะแนวต้านมองเอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ